สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราและอยู่ใกล้มากเลยนะครับก็คือความเครียด ผมเชื่อแน่ว่าพวกเราทุกคนก็มีความเครียดอยู่ตลอดเวลานะครับเครียดมากเครียดน้อย คุณหมอก็ได้บอกว่าถ้าเวลาเราเครียดเนี่ยฮอร์โมน ในร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นมา หรือว่าการยอมรับแล้วก็ปล่อย นั่นคือวิถีของการ fighting and flighting ก็คือบินหนีไปหรือว่าจะต่อสู้และนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกหลายทุกคนที่เป็นคริสเตียนนั้นจะต้องเรียนรู้ครับ พี่น้องครับเวลาที่เรามารู้จักกับพระเจ้าเรามีชีวิตอยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าในแง่หนึ่งนั้นเราอยู่ในสันติสุขการคืนดี การคืนดีนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ในอีกแง่หนึ่งอีกด้านหนึ่ง ชีวิตของเราคือการต่อสู้เมื่อเราเป็นคริสเตียนนั้นเราต่อสู้กับความผิดความบาปความชั่วร้ายทั้งหลายเราต่อสู้กับโลก เราต่อสู้กับมารซาตาน และสนามในชีวิตของเราหรือทางเดินแห่งชีวิตของเรานั้นในแง่หนึ่งก็เป็นสนามรบ เราต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรา เมื่อชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างความเครียดเกิดขึ้น ความทุกข์เกิดขึ้น ความกดดันเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันพระเจ้าของพระเจ้าก็เตือนให้เรามีความยินดีมีความชื่นชมยินดีที่เกิดจากความทุกข์ความเครียดการทดลอง การกดดันต่างๆทั้งหลายครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ทำให้เราได้เห็นว่าความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั่นคือแผนการอันดีงามอันเลิศประเสริฐของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในยากอบบทที่หนึ่งนะครับข้อที่สองถึงข้อที่แปด ทำให้เราเห็นว่านี่คือสิ่งที่เป็นส่วนของการไถ่ของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกในข้อที่สองนะครับว่าพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี ในสมัยคริสตจักรยุคแรกคริสเตียนที่มาเป็นคริสเตียนไม่ว่าจะเป็น คริสเตียนที่มาจากคนยิวหรือคริสเตียนที่มาจากคนต่างประเทศที่ไม่ใช่ยิวนั้นพวกเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเหลือเกิน ในสมัยนั้นไม่มีพระคัมภีร์ให้อ่านนอกจากพระคัมภีร์ฉบับคัดลอกด้วยมือในพระคัมภีร์เดิมแล้วก็จดหมายฝากของท่านอัครทูตต่างๆพี่น้องครับ พวกเขาก็ยังเติบโตได้ พวกเขาก็ยังมั่นคงอยู่ในความเชื่อศรัทธาได้พวกเขาก็ยังโดยความไว้วางใจเขาสามารถอยู่ในการทดลองและผ่านการทดลองและชนะการทดลองความทุกข์ยากลำบากต่างๆได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องเลียนแบบถ้าเราอ่านต่อไปนะครับในข้อที่สาม สี่เราจะพบว่าการทดลองความเชื่อเราใช้คำว่าทดสอบความเชื่อ เมื่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้ในการเป็นเครื่องมือเพื่อทดสอบความเชื่อของเราและจุดมุ่งหมายปลายทางผลของการทดสอบความเชื่อพระเจ้าอยากจะให้เราผ่านครับพระเจ้าอยากให้เราสอบได้ครับและพระเจ้าให้เกิดความทรหดทนแต่ความทรหดทนนั้นมันไม่ใช่เป็นสุดปลายทาง นะครับแต่ปลายทางที่มีผลสมบูรณ์ในข้อที่สี่บอกว่าเราจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและดีพร้อมไม่ขาดตกบกพร่องเลย ฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้นี่เองครับทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของคริสเตียนนั้นจะไปถึงความบริบูรณ์ได้จะความครบถ้วนสมบูรณ์แบบได้ จำเป็นที่จะต้องมีความทุกข์ยากลำบากจำเป็นที่จะต้องเกิดการทดลองความเครียดทนทุกข์ มันถึงจะสมบูรณ์ ในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับมี มีวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อว่าโจนี่นะครับหลายหลายท่านนะครับสมัยผมเป็นเด็กเป็นอนุชนได้อ่าน หนังสือของเขา โจนี่เอริกสันนะครับเป็นชื่อและนามสกุลก่อนที่เขาจะแต่งงาน เขากระโดดจากหน้าผาลงไปในน้ำนะครับ ปรากฏว่าการคำนวณความลึกของน้ำเนี่ยผิดพลาดไป คอหักครับ คอหักเมื่อชนกับพื้นดิน ทำให้โจนี่เนี่ยหลังจากที่เขาถูกช่วยขึ้นมาแล้ว โจนี่เป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไป เขาไม่สามารถใช้การอะไรได้เลย นะครับในอวัยวะต่างๆแล้วโจนี่ เขาก็ดำรงอยู่ในความเชื่อศรัทธา เขาผ่านคำถามมากมายในชีวิตของเขา เธอยังเป็นอนุชนอยู่เธอสามารถที่จะฝึกในการใช้ปากกาคาบปากกาด้วยปากแล้วก็วาดภาพได้เขียนหนังสือได้ และเมื่อวัยกลางคนนะครับเธอก็แต่งงานนะครับกับ ผู้สุภาพบุรุษที่พระเจ้าส่งมาในชีวิตของเธอในขณะที่เธอเป็น อัมพาต ตั้งแต่คอลงไป ชีวิตของเธอก็ดำรงอยู่ในความเชื่อและเธอก็ได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง แล้วหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลกในช่วงนั้น หลายๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับคงเคยจะอ่านหนังสือเล่มนั้นแปลเป็นภาษาไทย นั่นคือชีวิตของคนคนหนึ่ง แล้วโจนี่เนี่ยได้ได้เขียนอย่างนี้ครับว่า ดิฉันหวังว่าดิฉันสามารถจะนั่งรถเข็นขึ้นสวรรค์ไปได้ด้วยแต่ดิฉันรู้ว่า มันไม่ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์เพราะว่าบนสวรรค์นั้น เธอจะมีร่างกายใหม่ที่ไม่ต้องไม่ต้องนั่งรถเข็นอีกต่อไปแล้ว และเธออยากจะเอารถเข็นขึ้นสวรรค์ไปด้วยเพื่อที่จะได้บอกกับพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้าเพราะรถเข็นหรือวีลแชร์คันเนี้ย พระเจ้าประทานสิ่งใหม่ๆในชีวิต ในชีวิตของดิฉันเพื่อที่ดิฉันจะได้สรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อที่ชีวิตของดิฉันจะพึ่งพาพึ่งพิงพระองค์มากขึ้นและเมื่อชีวิตของดิฉันยิ่งพึ่งพาพึ่งพิงพระองค์มากขึ้นดิฉันก็ยิ่งสัมผัสว่าพระองค์เข้มแข็งพระองค์ช่วยได้ดิฉันจึงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันและขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซู ผู้ทรงอ่อนแอกว่าดิฉันนั้นพระองค์ได้ช่วยเหลือดิฉันตลอดเวลา พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่คนคนหนึ่ง ที่ เขาได้เริ่มต้นชีวิตกับพระเจ้าด้วยการพึ่งพาพระเจ้าแบบสุดๆเมื่อยามทุกข์ยากลำบากเมื่อความเครียดความกดดันเกิดขึ้น ความปิติสุขที่เราเรียกว่าความชื่นชมยินดีหรือจอยนะครับมาจากไหน มาจากไหน คนที่อยู่ในความทุกข์ยากลำบากภายใต้ความกดดันความเครียดต่างๆเยอะแยะมากมาย เขาได้รับความปิติสุขหรือความชื่นชมยินดีมาจากไหนครับ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ย้ำเน้นให้เราเห็นนะครับว่าคำตอบนั้นอยู่ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ข้อที่สองถึงข้อที่หก เราจะเห็นครับว่า ผู้เชื่อไม่สามารถแยกตัวเอง ออกจากความ ทุกข์ยากลำบากได้ เพราะความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งประการแรกนะครับที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้คือว่า เราทุกคน ไม่สามารถที่จะ ไม่มี การทดลองไม่มีความทุกข์ยากลำบากได้เพราะผู้เชื่อจะประสบกับการทดลองอย่างแน่นอนโปรดสังเกตนะครับว่าในข้อที่สองนะครับไม่ได้กล่าวว่าพี่น้องหลายหากท่านไม่ได้กล่าวว่าหากท่านนะครับแต่พี่น้องทั้งหลายเมื่อพวกท่านพบกับการทดลอง ไม่ใช่ if นะครับแต่ว่า when ก็คือว่าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองหมายความว่าจะต้องพบกับการทดลองแน่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่เมื่อนั้น เวลานั้นที่พบกับการทดลองพี่น้องครับ การทดลองใจจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี ถามว่าทำไมถึงเป็นเรื่องน่ายินดีครับเพราะว่าความทุกข์หรือการทดลองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนพูดง่ายๆว่ามาแล้ว นะครับมาแล้ว เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวที่จะรับการทดลองการเตรียมตัวที่รับกับความทุกข์ยากลำบากการเตรียมตัวที่รับความข่มเหง การเตรียมตัวที่รับกับความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานต่างๆนั้น เราต้องเตรียมให้พร้อมเพราะว่าความทุกข์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนมาแน่ครับ เหมือนกับผู้อาวุโสหลายท่านนะครับนับวันถอยหลังนะครับเพราะอะไรครับเพราะรู้ว่า มีวันหนึ่งจะต้องหลับไปในองค์พระผู้เป็นเจ้ามีวันหนึ่งจะต้องออกไปจากโลกนี้เพื่อจะพบกับพระเจ้ามาแน่นอนฉะนั้นความทุกข์นั้นก็เช่นเดียวกันครับมาแน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนเราพบในชีวิตของพระเยซู ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามนะบอกว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านพระเยซูตรัสกับสาวกของพระองค์รวมถึงพวกเราด้วยนะครับว่า เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบกับความทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้าหาญเถิดเพราะเราได้ชนะโลกแล้วพี่น้องครับพระคัมภีร์พระเยซูพูดชัดครับว่าในโลกนี้ท่านจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากจะประสบกับการทดลอง แต่ขอให้เรามีใจกล้าเถิด เพราะว่าท่านจะมีสันติสุขในเราพระเยซูตรัสอย่างนั้น เพราะเราได้ชนะโลกแล้วพี่น้องครับหากว่าเราเชื่อในพระเยซูเราศรัทธาและเรารู้ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์พระองค์เป็นขึ้นจากความตายพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ช่วยเราได้ จึงนำสันติสุขมาให้กับเราได้เมื่อเราเกิดความทุกข์ยากลำบากครับฉะนั้นเราทุกคนต้องพร้อมที่จะ รู้ว่าความทุกข์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ท่านอัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรม โรมบทที่แปดข้อสิบเจ็ด และถ้าเราเป็นลูกแล้วเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ก็เพื่อได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ พี่น้องก็การทนทุกข์นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเราจะได้รับศักดิ์ศรีได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะรับเกียรติ เพราะฉะนั้นความทุกข์นั้นมีวัตถุประสงค์ทั้งสิ้น เมื่อเช้านี้ผมได้สอนในห้องเรียนนะครับว่า พระเจ้านั้นมีแผนการที่ดีเลิศประเสริฐในชีวิตของเราและพระคัมภีร์บอกว่าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ นั่นหมายความว่าจุดหมายปลายทางของชีวิตของเรานั้นมีแต่สิ่งดีที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราแม้ว่าในขณะนี้เราเองนั้นอยู่ในความทุกข์ยากลำบากอยู่ในปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายเหลือเกิน ในหลายๆช่วงเวลาเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้เราเดินต่อไปไม่ได้แล้วโปรดอย่าลืมว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของเราและความทุกข์เกิดขึ้นมาเพื่อเราจะได้รับศักดิ์ศรีอยู่ในพระทัยของพระเจ้าแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าครับจากความจริงนี้เองนะครับ เตรียมเราให้พร้อม พี่น้องครับความจริงของพระเจ้าทำให้เรารู้และเตรียมตัวรับกับความทุกข์ความลำบาก ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น สุขภาพร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นสังคมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความทุกข์ยากลำบากความเจ็บป่วยเจ็บปวดทุกชนิดพี่น้องครับพระคัมภีร์ยากอบสอนให้เราเตรียมพร้อมรับความทุกข์ทุกประเภท ฉะนั้น เมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจเหนือการทดสอบทดลองการทดลองใจความทุกข์ต่างๆทุกอย่าง การบอกว่าเราจะทนทุกข์พระเจ้าก็ประทานพระคุณให้กับเราครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทนทุกข์ขอให้เรารู้ว่าพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอเสมอ และการรู้อย่างนี้ทำให้เราไม่ตกใจไม่จิตตกและถามคำถามแบบคนไม่รู้ คำถามแบบคนไม่รู้คืออะไรครับก็คือถามว่าพระเจ้ามีจริงหรือ พระเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อฉันเจ็บปวด ทำไมพระเจ้าถึงไม่ช่วย อันนี้เป็นความคำถามแบบคนไม่รู้ครับ พี่น้องครับเมื่อเรารู้เรื่องนี้แล้วคำถามเหล่านี้จะไม่เกิดแต่คำถามที่จะต้องถามกับพระเจ้าก็คือว่า พระเจ้าให้เกิดความทุกข์ให้เกิดความเครียดให้เกิดสิ่งต่างเพื่ออะไรและเพราะอะไรต่างหาก เพื่ออะไร for what เพราะอะไร why พี่น้องครับ ถ้าเราที่จะเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องพึ่งพาพระเจ้าเพราะฉะนั้น คำตอบก็อยู่ที่ว่าเราจะพึ่งพาพระเจ้าอย่างไรและพระเจ้า ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพื่อ สิ่งดีๆอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้ พี่น้องครับพระเจ้าทรงรู้ว่าเราต้องทนทุกข์นะครับแต่พระองค์ได้เตรียมได้เตรียมให้ความทุกข์เนี่ย จะเดินไปด้วยวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เรามีความหวังในเรื่องของเมื่อเราทนทุกข์พี่น้องครับการที่เราจะพบกับการทดลองหรือความทุกข์ต่างๆนั้นบางอย่างหลีกเลี่ยงได้นะครับบางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การหลีกเลี่ยงได้ก็คือว่าหลายๆคนนะครับถูกทดลองให้ทำบาปเขาสามารถหลีกเลี่ยงได้ครับเขาไม่ต้องรับผลของความบาป นะครับเขาสามารถหลีกเลี่ยงได้เขาไม่ต้องรับให้พงพันธุ์ของเขาครอบครัวของเขา นะครับที่จะรับผลของความบาปนั้นนั่นคือความบาปที่หลีกเลี่ยงได้ความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงได้แต่ความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มีอยู่ เมื่อบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตในขณะที่เราป้องกันไม่ได้เลยเมื่ออุบัติภัยอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้น หลายครั้งทีเดียวเราป้องกันไม่ได้แต่พระเจ้ารับรู้ทุกอย่างพระองค์ทรงยิ่งใหญ่มีอำนาจเหนือการทดลองความทุกข์ทุกอย่างพระองค์พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีแผนการที่ดีในชีวิตของเรา โปรดอย่าลืมนะครับว่าผู้เชื่อ จะต้องประสบกับความทุกข์การทดลองหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้าวางใจ ใน รักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู ที่ทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ